รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
จากเซลแมนขายกระเบื้อง พนักงานดูแลบัตรเครดิต คนทำโฆษณา ทำค่ายเพลงสากล ถึงคาราบาว มาเป็น CEO สายการบินได้อย่างไร
สวัสดีค่ะ มิ้นท์พิมสิริทองร่มโพค่ะ
ผมสรกล อดุลยานนท์ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟาสต์ฟู้ดธุรกิจ
รายการที่จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจในการทำธุรกิจมาเล่าให้ฟังแบบง่ายๆ พร้อมแรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิตค่ะ พี่ตุ้มคะวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับธุรกิจการบิน
ครับ
เรารู้จักไทยแอร์เอเชียกันดีอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้มีไทยแอร์เอเชีย X ด้วยค่ะ ถูกต้องเราต้องไทยแอร์เอเชีย X ซึ่ง CEO ของบริษัทนี้ค่ะ
ครับ
มิ้นแอบรู้จักมาก่อนนิดนึง เพราะว่ามิ้นเคยฝึกงานกับท่านมาก่อนค่ะแต่ไม่ใช่ตอนที่ท่านทำไทยแอร์เอเชีย
ครับ
X นะคะ
ครับ
เมื่อก่อนท่านอยู่ Warner ค่ะ Warner Music
ทำธุรกิจเพลงยาวนานมากเลยนะแต่จริงๆอ่ะก่อนที่มาทำธุรกิจเพลงเขาทำธุรกิจอื่นมาก่อนคือไปทำงานที่ปูนซีเมนต์ไทยหรือ SCG ในปัจจุบันเนี่ย
อ๋อเหรอคะ
แล้วก็มาทำบัตรเครดิต American Express ใช่แล้วก็จากนั้นมาก็ไปอยู่บริษัทโฆษณาน่าสนใจนะครับว่าคนที่ทำธุรกิจต่างๆเนี่ยที่ไม่ค่อยเหมือนกันเลยเนี่ยแล้วอยู่ดีมาทำสายการบินเนี่ยเขาจะทำได้ยังไงเขาทักษะไหนมาใช้และที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าคนหลายคนสงสัยมานานแล้วว่าธุรกิจสายการบิน
บัตรเครดิตด้วย
low cost airline เนี่ย
ค่ะ
พวกกลุ่มเหล่านี้เขาทำราคาค่าโดยสารเนี่ยต่ำขนาดนี้ได้ยังไงวิธีคิดในการประหยัดแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องใครใช้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้นมันเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้น่าสนใจมาก
มิ้นมีคำถามเยอะมากเกี่ยวกับ
ครับ
low cost airline
ครับผมก็มีคำถาม
ซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกับพี่จ๋อยนัดดา บุรณศิริกัน
ครับผมก็มีคำถามเกี่ยวเรื่อง แอร์โฮสเตสเยอะมากครับ
<laughs>
ครับ
ช่วงหน้ากลับมาพบกับ CEO ของไทย แอร์เอเชีย เอ็กซ์ ค่ะ คุณนัดดา บุรณศิริค่ะ
เพลงถ้าเกิดจะเรียกว่าเป็นสินค้าก็เป็นสินค้าแฟชั่น ค่ายเพลงไหนบอกว่าอัลบั้มนี้จ๊าบมากณวันนี้เนี่ยจะไม่มีใครสนใจเลยจะเชยมาก
ซึ่งคำว่าเชยก็เชย
<laughs>
เครื่องดิจิตอลมัลติฟังก์ชันจากโคนิกามิโนตา
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการฟาสต์ฟู้ดธุรกิจค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับประธานเจ้าหน้าที่บริหารไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์จำกัดค่ะ คุณนัดดาบุรณศิริหรือพี่จ๋อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สบายดีนะครับ
สบายดีครับ <laughs> ชีวิตตอนนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
จากที่เราเคยรู้จักกันมาแล้วก็ชีวิตนี้เปลี่ยนแปลงเยอะมากโดยเฉพาะในช่วง10 ปีแรกใช่ไหมครับที่ทำตั้งแต่ธุรกิจกระเบื้อง
ครับ
แล้วก็มาทำเรื่องของบัตรเครดิตแล้วก็มาทำบริษัทโฆษณาไอ้ช่วงที่ผ่านมา10 ปีแรกนี่คือการทดลองงานของตัวเราหรือเปล่าครับ
คืออย่างนี้ครับคุณตุ้มผม มีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าตัวเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะโชคดีคือได้สัมผัสกับหลายธุรกิจหลายระบบงานอยู่พอสมควรเหมือนกันผมเริ่มต้นอาชีพเนี่ยที่บริษัทปูนซีเมนต์ไทยที่ได้เรียนรู้ก็คือว่ารากฐานการวางระบบของปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากแล้วก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราได้ basic หรือว่าฐานที่ดีเนี่ยนะครับเราก็น่าจะสามารถพัฒนาตัวเองเนี่ยขึ้นไปได้ที่ดีสิ่งที่ได้มาจากปูนซีเมนต์ไทยอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการดูแลลูกค้านะครับเพราะว่าตำแหน่งตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเหมือนกับพนักงานขายนี่แหละต้องไปเอาผลิตภัณฑ์ไปแล้วก็ไปคอยดูแลลูกค้าที่ภาคอีสานใต้ก็มีความสุขมากเพราะว่าลูกค้าดูแลเราซะมากกว่านะครับก็ถือว่าดีแล้วก็ด้วยระบบเนี่ยทำให้เรามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ย
ครับ
เรามามีกิจการของเราเองเนี่ย
ครับ
รากฐานแบบ ปูนซีเมนต์ไทยนี่แหละเป็นรากฐานที่แข็งแรงมากนัก จากนั้นก็ข้ามมา บัตรเครดิต
ครับ
นะครับ American Express ที่ได้เรียนรู้จากตรงนั้นเนี่ยก็คือว่าถึงแม้เป้าหมายของบริษัทเนี่ยนะครับจะเป็นเป้าหมายเดียวกันคือยอดขายเนี่ยแต่ว่าในฟังก์ชันของแต่ละแผนกเนี่ยถ้าเกิดมัน
ครับ
การวิ่งไปหาเป้าไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่เนี่ย
อืม
มันทำให้การบริหารเนี่ยค่อนข้างที่จะยากทีเดียวจะต้องมีคนที่เก่งมากๆถึงจะเหมือนกับบริหารตรงนั้นได้วันนั้นเนี่ยได้เห็นอยู่อย่างก็คือว่าการตอนนั้น American Express เนี่ยนะครับมีระดับ ผู้บริหารสามารถบริหารเป้าหมายแผนกซึ่งต่างกันเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายรวมเนี่ยคือ ยอดขายของบริษัทได้ ก็อย่างเงี้ยมันเห็นความตึงเครียดเราก็ได้เห็นแล้วล่ะว่าผู้ใหญ่เขาบริหารความตึงเครียดกันยังไง จากนั้นก็เกิดความพิสมัย <laughs> ในวงการโฆษณาเห็นว่าแบบ AE เนอะ AE เขาสวยๆเท่ๆกันทั้งนั้น
น่า
<laughs> ก็ มีโอกาสได้เข้าไปทำงานใน เจวอลเตอร์ทอมสันสิ่งที่ได้จากตรงนั้นเนี่ยก็คือการเป็นเอเจนซี่ทุกคนจะว่าจะต้องเก่งโฆษณา
อืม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 
แต่จริงๆเนี่ยมันจะมีแผนกหนึ่งเนี่ยนะครับของบริษัทโฆษณาที่เรียกว่าเป็น strategic planning
อืม
นะครับก็คือการวางแผนกลยุทธ์ให้กับบริษัท ซึ่งบริษัทโฆษณาโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะต้องมีแผนกนี้เพื่อให้คำปรึกษาให้กับลูกค้า
ครับ
ก็เลยได้ไอ้วิธี ที่คิดเนี่ยนะครับของ
ไปเชิญ
เจวอลเตอร์ทอมสันมาเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆมันก็คือ
อืม
basic มากๆ คือว่าทุกครั้งเนี่ยที่เรามองธุรกิจเราเนี่ยมันก็มีไอ้5คำถามเนี่ยนะครับ
ครับ
where are we เราอยู่ที่ไหน
ค่ะ
อืม
Why are we there ทำไมเราถึงอยู่ณจุดนั้น
อยู่ตรงนี้
Where could we be แล้วเราควรที่จะไปอยู่ที่ตรงไหน and how can we get there จะไปยังไง และอันสุดท้ายก็คือ are we getting there ก็คือว่าไอ้ที่ทำแผนมาทั้งหมดแล้วทำไปเนี่ยใกล้เคียงกับการไปถึงฝั่งหรือเปล่า
อื
นี่มันเป็นวิธีคิดที่เขาเรียก
ม
Thompson Way ก็ถือว่าเรียนรู้จากตรงนั้นเนี่ย
ครับ
มามหาศาล
ช่วง3งานแรกมันเหมือนการทดลองใช่ไหมแต่ทดลองเป็นใช้เวลาช่วงเวลาหนึ่งทดลองว่าชอบอะไรชอบอะไรเรียนรู้อะไรจากมันบ้าง
ใช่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  ใช่ ใช่
แล้วก็จากนั้นรู้สึกก็จะเข้ามาสู่วงการเพลง
เพลง
มินรู้จักพี่จ่อยจากการอยู่ที่ Warner เป็นผู้บริหาร
เออ
Warner Music ค่ะ
อ่า
ครับ
แต่ฟังมาเนี่ยตอนแรกไม่รู้เลยว่าเคยทำกระเบื้องสุขภัณฑ์มาก่อน อยู่บัตรเครดิตทำงานโฆษณา มันคนละ
ใช่
ธุรกิจเลยนะคะ
แล้วทำไมกระโดดเข้ามาสู่วงการเพลงได้เนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยเป็น AD
ครับ
แล้วก็ขึ้นมาเป็น AGD ความฝันก็คือว่าเราจะมีความรู้สึกคนในวงการโฆษณาณสมัยนู้นนะไม่รู้สมัยนี้เขาคิดหรือเปล่าก็คือว่าคนโฆษณาเนี่ยอยู่หลังฉาก
อ่า
เห็น Marketing Manager เนี่ยเขามาขึ้นบนเวทีเปิดสินค้าตัวใหม่กันมีหนังโฆษณาตัวใหม่
อืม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  อืม
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยู่หลังฉากเนี่ยอยากจะเป็น Marketing Manager หรือว่าอยากจะเป็น
อ่า
Marketing Director ก็ไม่มีใครเรียกสักที
อืม
นะครับก็ ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่ง Headhunter หรือบริษัทหางานเนี่ย
ครับ
เขาก็โทรมาบอกว่าเอ้ยมีตำแหน่ง
อืม
ของ GM ของค่ายเพลงอันดับที่ 5 ของโลกกำลังจะเปิดที่เมืองไทยสนใจหรือเปล่า
อ๋อ เฮ้ย
ใช่ไหม
เขาเห็นแววเรื่องนี้ได้ยังไง
นั่นน่ะสิ <laughs> แต่ว่าคือที่กำลังจะบอกว่า Headhunter คงไปเช็คกับเพื่อนๆรอบๆตัวว่า
อืม
มีนักการตลาดคนไหนที่ชอบเพลงบ้างหรือเปล่า
อ๋อ
ก็อาจจะเป็นตรงนั้นเลยมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์พอไปสัมภาษณ์เขาก็ให้โอกาส
อืม
ก็เลยคราวนี้อดเป็น Marketing Director เลย
อืม
ก็คือแทนที่จะมาดูการตลาดอย่างเดียวก็เลย
มาดูทั้งหมด
ต้องดูทั้งหมดเลยเป็น general manager
มาดูทั้งหมด ก็ตรงนั้นเนี่ย learning curve คือการเรียนรู้ขึ้นอย่างนี้เลย เพราะว่าจะต้องไปจดทะเบียนบริษัทเองจะต้องไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ใส่ออฟฟิศเองจะ
โอ้โหตั้งแต่เริ่มต้น
เพราะว่าเป็นการเปิดวอร์เนอร์ใน
ต้อง
ไม่ใช่
ประเทศไทย
ตอนนั้นชื่อ MCA
ตอนนั้นไม่ใช่วอร์เนอร์
อ๋อนั่นชื่อ
ครับ
MCA
MCA เป็นค่ายเพลง อันดับ 5 นะตอนนั้นนะครับ
อ๋อค่ะ
เพลงเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ สอนเราเรื่อง กลุ่มลูกค้า เพราะว่าเพลงเนี่ยก็คือว่าอย่างทุกค่ายเพลงเนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็นเพลงสากลเนี่ยวันดีคืนดีเขาจะมีอัลบั้มแจ๊สออกมา
อืม
เราก็ต้องไปคุยกับคนที่ฟังอัลบั้มแจ๊สใช่ไหมครับอีกวันเขามีวงร็อกอย่างชื่อ
อืม
No Doubt ออกมา
อืม
ก็ต้องไปคุยกับ พวกเด็กรุ่นใหม่
กลุ่มลูกค้าคนละกลุ่มเลย
โอ
มันจะเป็นค้นละกลุ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเกิดการฝึกตัวเองในแง่ว่า อันนี้จะโปรโมทยังไง อันนี้จะโปรโมทยัง
อืม
อ๋อใช่ค่ะ
ไงนะครับจะใช้สื่ออันไหน เพราะสื่อก็จะต่างกัน
ครับ
นะครับ แล้วเพลงเป็น ถ้าเกิดจะเรียกว่าเป็นสินค้าก็เป็นสินค้าแฟชั่น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เพลงก็ต้องตามอยู่ตลอดเวลาว่าตอนนี้เขาฮิตกันเรื่องอะไรประโยคเด็ดว่าเมื่อก่อนเขาสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้
อืมอืม
คำว่าจ๊าบ
อืม
ตอนนี้ใครมาพูดจ๊าบคงแย่ ตอนนี้
เชยอ่า
จิงโบตอนนี้เป็นจุงเบย
อ่า
คริคริ
อ่า
ใช่ไหมครับ
คลาช
อ่า
ครัชใช่ไหม
อ่า
คือถ้าเกิดผมว่าค่ายเพลงไหนบอกว่าอัลบั้มนี้จ๊าบมากณวันนี้เนี่ยจะไม่มีใครสนใจเลย
จะเชยมากซึ่งคำว่าเชยก็เชย
จะเชยมาก เชยถึงเชยมากนะครับ
ครับครับ
ก็ทำเพลงมาแล้วหลังจากนั้นใน MCA เนี่ยก็ไปควบรวมกับค่ายเพลงหนึ่งชื่อ Polygram MCA ควบรวมกับ Polygram เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยธุรกิจเพลงจะมองกันที่ Market Share
ค่ะ
อืม
หรือว่าส่วนแบ่งการตลาด MCA มีเท่านี้
อืม
Polygram มีเท่านี้
ครับ
แต่กลายเป็น MCA ซื้อ Polygram
อ้าว
เพราะ MCA มีกำไร Polygram มี Market Share แต่ขาดทุน
อ๋อ
มี Market Share แต่ขาดทุน
อืมในเชิงธุรกิจน่าสนใจ
ก็
เป็นไปได้เหรอคะ
คือใหญ่แต่ว่าเจ๊ง
เจ๊งอืม
ก็เลยควบรวมกันก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังใช้แบรนด์นี้อยู่ก็คือชื่อ Universal Music การควบรวมบริษัท ก็เป็นการเรียนรู้ใหญ่อีกหนึ่งครั้ง
อืม
Universal Music ทำเพลงสากลมาตลอดแล้วก็บอกเอ๊ะเราไม่มีโอกาสได้ทำเพลงไทยสักเท่าไหร่
ครับ
ทาง Warner มีศิลปินที่
อืม
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่2รายคือคาราบาวกับพงษ์สิทธิ์คัมภีร์
แปลกมากเลยจากเพลงสากลมาถึงปั๊บมาเป็นคาราบาวเป็นเพลงเพื่อชีวิตแทนที่เป็นเพลงป๊อป
แต่ Warner ก็มันคือการเรียนรู้เพิ่มนะเพราะว่า
ครับ
Warner เขาก็มีเพลงสากลของเขาอยู่
อืม
ใช่ ค่ะ
Linkin Park Jason Mraz
ครับ
อ่าดังๆทั้งนั้น
อ่า
จำได้ดีใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าส่วนนี้คือส่วนที่เพิ่มนะครับถามว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่ฉลาดมากของ
อืม อืม
Warner หรือเปล่าคำตอบคือใช่ เพราะว่าเพลงเพื่อชีวิตเนี่ยฐานใหญ่มาก ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากพี่แอดคือพี่แอดเนี่ยเป็นคนที่น้ำใจใหญ่มากคือ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น เด็กเสิร์ฟ
ครับ
ในผับหรือว่าข้าราชการนักการเมืองระดับต้นๆของประเทศเนี่ยพี่แอดจะไม่ถือตัว
เออ เท่ากัน
คือเด็กในผับอยากที่จะมาถ่ายรูปด้วยพี่ครับขอผมถ่ายรูปด้วยหน่อยเนี่ยแกก็อ่ะมาไอ้หนู
ครับ
มีตัวเล็กเดินมาว่าใส่เสื้อคาราบาวทำมืออย่างนี้มาแกก็อุ้มถ่ายด้วยคือ ผมว่าตรงนั้นคือสิ่งที่เรียนรู้ว่าคล้ายๆกับจะเป็นคนของประชาชนเนี่ย
ครับ
นะครับ จะต้องทำตัวอย่างไร
ก็เป็นช่วงเวลาที่พอคาราบาวเข้ามานี่คนส่วนใหญ่จะรู้จักก็คือว่าไปทำคอนเสิร์ตที่ใหญ่ๆในต่างจังหวัดซึ่งแต่ก่อนนี่คาราบาวไปก็จะเป็นคอนเสิร์ตธรรมดาธรรมดาในผับเฉยๆต่อมาก็เปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่เลย
นี่คือเรื่องที่น่าสนใจก็คือว่า คาราบาวและพงษ์สิทธิ์คัมภีร์เนี่ยนะครับเป็นเคสที่น่าสนใจที่ว่าเขาทำให้บอกว่ากฎของความคิดทางการโชว์เนี่ย
อืมอืม อืม
มันเปลี่ยนไปคือหลายๆคนจะบอกว่าถ้าเกิดเป็นวงดังต้องเก็บตัวไว้แต่คาราบาวและพงษ์สิทธิ์ไม่ได้เป็นแบบนั้นเจอแฟนทุกวันข้อดีคืออะไรครับตอนนี้ เด็กรุ่นใหม่เนี่ย
ครับ
ทุกคนก็ยังรู้จักทั้งคาราบาวทั้งพี่ปูนะครับคือไอตัวแค่นี้มันยังกล้าเรียกพี่แอดเลย
อ๋อ ปูพงษ์สิทธิ์
<laughs> เนี่ยแหละครับก็คือว่าการที่ได้ออกไปสัมผัสผู้ชมทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย มันซื้อใจได้
อยู่ที่วอร์เนอร์มาเนี่ยธุรกิจเพลงเนี่ยเราเรียนรู้อะไรจากมันบ้าง
ความ เปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่แน่นอน
โอ้โห
ความเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่แน่นอน
เรามามองกันดูอะเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว
ครับ
ผมเริ่มธุรกิจเนี่ยคาสเซ็ต
อ่า
เสร็จแล้วก็มีช่วงยิ้มแย้มแจ่มใสของทุกคนก็คือว่าช่วงนั้นซีดีและคาสเซ็ต
ขายดีมาก
อาจจะเทปแล้วก็ซีดี
ทุกครั้งในโฆษณาจะเป็นเทป
ซีดี
ซีดีใช่ไหมครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นซีดี แล้วก็เป็น
ดาวน์โหลด
ดาวน์โหลด <laughs> เสียงจะค่อยๆเงียบลงนะ
เสียงเริ่มเบาลง
มันก็ต้องเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆเพราะว่าเราเนี่ยเราเห็นยอดขายว่าอ่ะเฮ้ยคาสเซ็ตหายเว้ยเหลือซีดีซีดีต้องลดราคาลงหน่อยแล้วเมื่อก่อนซีดีแผ่นละ500นะลงมาเป็น300กว่าบาทนะครับหลังจากนั้นดิจิทัลเริ่มเข้ามา
อืม ครับ อืม
อ้าวเฮ้ยจะขายดิจิทัลยังไงขายเป็น per download แล้วซีดีก็ค่อยๆหายไปอีก
ครับ
แล้วหลังจากนั้นขายดาวน์โหลดหายไปอีก
อืม
เป็นขายรายเดือน
ครับ
จะฟังเท่าไหร่ก็ได้เพราะนั้นวิวัฒนาการของวงการเพลงเนี่ยทำให้เราเห็นว่าคล้ายๆกับว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถปรับองค์กรหรือ
ครับ
business model ที่รูปแบบของธุรกิจเนี่ย
อืมอืมอืม
ค่ะ
นะครับให้มันไปตามทันเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนร้านถ่ายรูปคือไม่ได้ว่าใครแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดเราจะถ่ายรูปเนี่ยเราต้อง
อืม ครับใช่
ซื้อกล้อง
ซื้อกล้องซื้อ
ฟิล์ม
ซื้อฟิล์ม
ฟิล์มแล้วก็เอาไปล้าง
ล้างและอัด
เอาไปล้างมีคนแต่งด้วยจะมีอาชีพพิเศษคอยแต่ง
<laughs> ใช่สมัยก่อนอ่า
แต่งอีกแล้ววันดีคืนดีก็
อืม หายไป
หายไป
เพราะไม่เรียนรู้อยู่กับความเปลี่ยนแปลง
ใช่นะครับ หลังจาก Line หลังจาก WhatsApp เนี่ยทุกคนจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยอันเนี้ย social network แล้วทุกคนจะคิดว่า next big thing เนี่ยคือวิดีโอคอลไม่ work ครับเพราะว่าไม่ต้องการให้เห็นว่าข้างหลังอยู่ที่ไหน
ครับ อยู่วอร์เนอร์มายาวนานมาก แล้ววันหนึ่งก็ได้ข่าวว่าคุณนัดดาย้ายมาเป็น CEO ของไทย แอร์เอเชีย เอ็กซ์
คนละเรื่องกับวงการเพลงเลยค่ะทำไม
ครับ ซึ่งมันมีเรื่องของเทคโนโลยีการบินมีอะไรต่างๆ ซึ่งผมว่ามันซับซ้อนมาก มาอยู่ตรงนี้ทำไมถึงตัดสินใจมา
ตัดสินใจง่ายมากเลย
ครับ
ก็คือ 1 วิธีคิดของ Air Asia เนี่ยนะครับเป็นวิธีที่คิดต่างเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับคือผมเผอิญมีโอกาสได้พอจะรู้จักคุณโทนี่เฟอร์นันเดสนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับรู้จักคุณโจทัศพลพอ
โทนี่เฟอร์นันเดสนี่คือคนก่อตั้งเจ้าของ
ใช่
แอร์
แอร์เอเชีย
ใช่
เอเชีย
เลยพอมาอยู่เมืองไทยก็เป็นไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์ที่มาร่วมทุนกับคุณทศพลครับ
ใช่ ก็เป็น คุณโจครับทั้งคู่เป็น คนที่ล่าฝันได้สำเร็จ
อืม
คือวิธีคิดเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือว่าความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องคาดเดาได้ว่าอุปนิสัยของผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมใดๆก็ตามจะเป็นอย่างไรผมว่าเขาคิดออกว่ามันจะเป็นยังไงแล้วคล้ายๆกับกล้าเบ็ดไปกับมันแล้วก็สู้กับไปกับมันทุกอย่างมันถ้าเกิดเรามีความฝันแล้วเรามีความเชื่อเนี่ย
ครับ ครับ
มันสามารถที่จะ
เป็นไปได้
ในเป็นไปได้กับองค์กรนี้ เรื่องที่2คือ business model ก็คือว่าถ้าเกิดเราย้อนเวลากลับไปสัก10ปี
ครับ
เราจะเห็นว่าเมื่อก่อนคนจะแม้กระทั่งไปเที่ยวเชียงใหม่หรือภูเก็ตต้องไปซื้อตั๋วตามร้าน Air Asia เป็นคนที่เปลี่ยน business model ให้เป็นการซื้อออนไลน์เจ้าแรกนะครับเจ้าแรกเลยสำหรับประเทศไทยแล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ยครบ10ปีของไทยแอร์เอเชียเนี่ย
อืม ครับใช่ ครับ
มีผู้โดยสารทั้งหมดประมาณ10ล้านกว่าคน
อืม
90% ซื้อออนไลน์แปลว่าอะไรแปลว่าเขาเดา
เปลี่ยน
และก็เปลี่ยนอุปนิสัยผู้บริโภคได้อย่างถูกต้อง
ครับ แต่นั่นคือโมเดลความสำเร็จของ Air Asia และไทย แอร์เอเชีย แต่มันนี่คือเหตุผลนะครับที่ทำให้ลาออกมากับความท้าทายครั้งใหม่
คือ ผมสัมผัส ไทยแอร์เอเชียมานานพอสมควรเราเห็นวัฒนธรรมองค์กรเขามีความสุขกับการวิ่งสู้ฟัด
อืม
แล้วเราก็มีความรู้สึกเราก็เป็นอย่างนั้นแล้วถ้าเกิดเราสามารถเอาความคิดสร้างสรรค์ของเราเนี่ยมาเติม
ครับ
ให้มันมีประโยชน์ได้เนี่ยเราคงสนุกกับมันพิลึกซึ่งก็ตอนนี้ก็สนุกกับมันมากพอสมควรนะครับ
ครับ ผมอยากรู้วินาทีที่เขามาชวนเนี่ยมันตัดสินใจยากไหมครับอยู่ที่เป็น CEO ของ Warner อยู่แล้วผู้บริหารระดับสูงของ Warner อยู่แล้วอยู่วันหนึ่งปั๊บมันคนมาชวนบอกว่าไปอยู่ที่นี่เถอะเป็นทำงานสายการบินด้วยกันเนี่ยเขาเจรจาไง
ไม่ยากเลยฮะ ไม่ยากเลยเขาถามพี่มาไหม
แล้วเราตอบว่า
มา
ตอบเลย
แค่นั้นเองเหรอ
คือประเด็นก็คือว่าหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดถามก็คือว่าผมอยู่ตรงวงการเพลงเนี่ยผมว่าผมได้ใช้ ไอความคิดสร้างสรรค์อยู่เยอะพอสมควรเหมือนกันมันก็อยากลองว่า
ครับ ใหม่ๆบ้าง
ถ้าเกิดเป็นเอาความคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะแล้วก็เอาความคิดนอกคอกเนี่ยเอามา apply ใช้กับตรงนี้เนี่ยมันจะ work เหมือนกับตอนที่ทำค่ายเพลงหรือเปล่า
ครับ
และอีกอันก็คือว่าผมเผอิญรู้จัก
ส่วนตัวอยู่แล้ว
ส่วนตัวอยู่แล้วว่าคล้ายๆเราคงจะทำงานร่วมกันได้อย่างดีแน่นอนอยากพิสูจน์ตัวเองและเรื่องของเรื่อง
ผ่านมา 6-7 เดือนสิ่งที่เราคิดเนี่ยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับว่ามันง่าย
มันไม่ง่ายครับมันไม่ง่ายเลย
สนุกไหมแต่มันสนุกไหม
แต่ดูตาผมสิ
<laughs>
เป็นประกาย
สนุก
คือคนเราเนี่ยตื่นขึ้นมาทำงานนะครับแล้วมีความรู้สึกว่าวันนี้สนุกจังกับการมาบริษัทเนี่ย
มันเป็นความรู้สึกที่ดีมาก
มันคือความรู้สึกที่ดีนะ
เป็นคนเปลี่ยนแปลงตัวเองมาตลอดเปลี่ยนแปลงงานมาหลายจุดเสน่ห์ของความเปลี่ยนแปลงมันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ที่ว่าเรา ไม่ได้ลองในสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะ work เนี่ย นะ มันจะเสียใจไหมวะ
เออ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ เหมือนกับว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยไอ้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ
อืม
คือผมกำลังจะบอกว่าแล้วสิ่งที่เราต้องมองไปเรื่อยๆคือว่า Asia X หรือว่า Asia เนี่ยเขาต้องเตรียมตัวรับความเปลี่ยนแปลงว่าอุปนิสัยผู้บริโภคจะเป็นยังไงต่อไปด้วย
อืมอืมอืม
คือถ้าเกิดเราเดินอย่างนี้ของเราไปเรื่อยๆ
ครับ
บางทีเราอาจจะ ตกเทรนด์ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เราก็คือว่าคนที่เดาเทรนด์ถูก
อืมอืม ใช่
หลังจากที่ไทยแอร์เอเชียมาเปิดเนี่ยคือทุกแห่งที่ low cost มาเปิดเนี่ย
ครับ
พายปกติจะโตขึ้น 30% คือเราไม่ได้ไปแย่งของเก่า
อืม ครับ
เราไปกับ
สร้างตลาดใหม่
คือ Generation C เนี่ยที่เขาออนไลน์ book เอง
ค่ะ
ซื้อตั๋วโรงแรมเองจัดทริปเที่ยวเองอะไรทำนองนี้เนี่ยคือการเดาอุปนิสัยผู้บริโภคนะ
อืม
เดาผิดในวงการทั่วไปก็มีคือสังเกตไหมว่าหลังจาก Line หลังจาก WhatsApp เนี่ยทุกคนจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ย social network
ค่ะ
ครับ
แล้วทุกคนจะคิดว่า next big thing เนี่ยคือวิดีโอคอลก็คือการคุยกัน
ครับ
ค่ะ
ด้วยวิดีโอไม่ work ครับเพราะว่าไม่ต้องการให้เห็นว่าข้างหลังอยู่ที่ไหน
ครับ
<laughs>
เดาพฤติกรรมผิด
โอ
เดาพฤติกรร้มผิด
สาเหตุเป็นอย่างนี้นี่เอง
คือเขาคิดว่ามีคนดีมีเยอะซึ่งไม่จริง
ไม่พูดอะไรนะ
ครับ เราคุยกับเรื่องราวของคุณนัดดาในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดนะครับว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตยังไงจนมาถึงณจุดนี้แต่ณจุดที่อยู่กับ
ค่ะ
low cost airline เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนคงสงสัยมานานแล้วว่าทำไมสายการบินด้วยกันเหมือนกันแต่ทำไมถึงตั้งราคาได้ถูกกว่าเขามีวิธีคิดมีกลยุทธ์แบบไหนนะเรามาคุยกันในครั้งหน้าครับ
ถ้าคุณผู้ชมพลาดนะคะคุณผู้ชมต้องมาบ่นทีหลังแน่นอนค่ะว่าโหรู้อย่างนี้ดูฟาสต์ฟู้ดธุรกิจดีกว่าวันนี้พวกเราทั้งหมดต้องลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ